ตอนนี้เจ้าหญิงน้อยจากวังหลวงกำลังจะไปโชว์นะครับ
อ๋ออ๋อ
น้องเพชร น้องเพชรน้องพลอยเดี๋ยวพ่อจะบอก
อ๋อ
เราเป็นนักแสดงเราเป็นหมอลำอะไรที่จะทำให้คุณมีความสุขเราทำเลยนะลูกนะ ออกไปหน้าเวทีแล้วหนูยิ้มเยอะๆนะลูก ยิ้มเดี๋ยวโตมาหนูต้องร้องเพลงนะตอนนี้ร้องยังไม่ได้หนูยิ้มก่อนเลย
จ้า
สวัสดียังไงลูก
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดียังไงลูกสวัสดียังไงสวัสดียังไงค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
หนูต้องโบกมือโบกมือทักทายพี่ๆย่าๆหน้าเวทีด้วยวันนี้มาไกลเลยนะครับ
อ่านี่ไงเก่ง ไปแล้วไปแล้ว
เก่งมากเลยรักสุดๆเลย
พ่อเหนื่อยไหม
โอ้โห
โอ้ยพ่อเหนื่อยไหมพะนะ
พ่อนี่คืออะไร
พ่อเหนื่อยไหมพะนะกูน้ำตาออกเลย
อาจารย์ นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อเหงื่อพ่อออกไงหนูเช็ดให้พ่อ
ผมเหงื่อพ่อ ร้องเพลงพ่อเหนื่อยไงหาเงินซื้อนมให้หนู เนี่ยยายแตนเนี่ยก็ซื้อนมให้หนู
จะดูลงให้ดีนะ
ทุกคนต้องทำงานนะเพื่อนหนูนะ
เช็ดให้พ่อ
ลงให้ข้างนั้นนะ
หนูต้องน่ารักนะ
เช็ดให้ออกนะลูก
ต้องเติมพลังให้พ่อกับแม่ให้ยะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ขอที่ช่วยแล้ว
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
มาจังไหนยังหูจักว่ามาพ่อเหนื่อยไหมพะนะ
เอาเช็ดลูกเอาเช็ดเช็ดให้พ่อนะ
เช็ดเช็ดเลย
เออเช็ดเสื้อเอาเช็ดลูกโอ้ยเช็ด
อาเช็ดเช็ดเช็ด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมัน
คำคุณเด้อ
ไม่ออกเลยไม่ออกเลย
เอาเช็ดใหม่เช็ดใหม่
ฮะ
ไปไหน
พ่อเหนื่อยไหมพะนะ อีหลีเป็นเงิน
เช็ดเช็ดข้างก่อน
ฮิวใจให้พ่อกับแม่นะลูกนะ
โอเค
กับยายแตนนะ ต้องบอกแม่อะไรแม่สู้ๆพ่อสู้ๆยายแตนสู้ๆ
ออกแล้วออกแล้ว ตามดูชื่อ
โอ้โห
อ่า
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
หมดแล้ว
เก่งจังเลย ขอให้หนูน่ารักแบบนี้ตลอดนะ
อาจารย์น้องน้อง
ครับน้องเพชรขอให้หนูน่ารักแบบนี้ตลอดนะ
ตลอด
ตลอดโอเคสัญญาเลยสัญญาหรือยังสัญญากับพ่อก่อน โอเคสัญญา
อะไรอ่ะ
ฮะ เสียงแม่มด เอาสัญญากับพ่อก่อน
อาจารย์เจ็บไม่หมด
เสียงแม่มด มากอดกันก่อน
มีโชคมีโชคด้วยนะ
โอ้กอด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  แต่งตัวสวยเลยไม่มีใครสวยเท่าลูกอีกแล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครสวยเท่าหนูแล้ว โอเคไหม โอเค เป็นแต่เงินบ่พี่น้องจังสี่แล้ว
พี่
บ่เห็นหลงเลยจังไหน
ถ่ายผมก่อน
เดี๋ยวโอ้ใส่ผมเดี๋ยวพี่รันมาหูจักก่อนว่าบ่ท่านใส่ผม
หัวจะมาใส่ผมยาว
จับมือกันออกไปแล้วก็เต้นนะลูกนะ เป็นแต่เงินบ่ เป็นแต่เงินอีหลีดิ